สวัสดีครับ 15 มีนาคม 2565 วันนี้ทับทองได้มาติดตามวิถีชีวิตของชาวประมงที่บ้านดอนแพง หลังจากที่ชาวบ้านเสร็จจากการทำการเพาะปลูกยาสูบและมะเขือเทศ ต่อจากนั้นชาวบ้านก็จะทำการประมงที่ริมน้ำโขงบ้านดอนแพง อำเภอบ้านแพง ไปติดตามกันครับ เริ่มออกเดินทางแล้วครับ จะไปเก็บกู้ตาข่าย ทางนี้เขาเรียกว่าเก็บมองนะ ไปกู้มอง ไปยามมองทางนี้ วันนี้วันที่ 15 นะ ขณะนี้เวลาก็ประมาณสัก 8 โมงครึ่งนะครับ ออกจากฝั่งบ้านแพง มุ่งหน้าออกสู่กลางแม่น้ำโขง ด้านหน้าก็จะเป็นฝั่ง สปป.ลาว ไปทางโน้นเป็นทางทิศใต้นะครับ ไปทางอำเภอท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนม หันมาทางนี้ก็จะเป็นฝั่งอำเภอบ้านแพงหรือว่าฝั่งไทยนะ ก็จะเห็นทิวทัศน์ภูลังกา ฝั่งบ้านแพง หมุนไปทางโน้น หันไปทางโน้นก็จะเป็นทางทิศเหนือนะ ทางจังหวัดบึงกาฬ ไปทางหนองคาย น้ำโขงก็จะไหลมาจากทางโน้น ฝั่งโน้นก็เป็น สปป.ลาว มาถึงแล้ว เริ่มทำการเก็บกู้ตาข่าย ยามมองเพิ่น เริ่มแล้วครับ นั่น เข้ามาเลย ตัวแรก ปลากระจาย ปลาเก้ง <laughs> ไอ้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องปลานะครับ ก็เดาไป นี่ไอ้ตัวนี้จะมีเงี้ยงนะครับ ต้องระวังดี ต้องใช้คีมตัดเงี้ยงก่อน ปลากดเนาะ ปลากด ปลากดนี่เป็นพี่ปลาสะแงง ปลาแขยง แต่เป็นน้องปลา น้องปลาคัง น้องปลาคัง น้องปลาเคิง ผู้คนก็มาหาปูหาปลากันเยอะอยู่นะครับแม่น้ำโขงหน้านี้ เพราะว่าเสร็จจากงานสวน งานสวนเก็บมะเขือเทศเก็บยาสูบยาสูบก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ช่วงนี้หน้านี้ ปลาอย่างนี้เหรอ
ปลาขี้เหี้ย
ปลาขี้เหียมีเหียคือกันเนาะ
โอ้มี
แล้วเจ็บอยู่บ่เขาวะ
บ่บ่
บ่เจ็บปานใดบ่
อ๋อแข็ง
อ๋อ บ่ซ้ำปลาดุกเนาะ ปลาขี้เหียนี่ มันปักนะ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยบ่นี่ อ๋ออ้าวไม่รู้ปลาอีเก้งปลาสร้อยโอ้วันนี้อากาศค่อนข้างจะ ขมุกขมัวนะครับครึ้มมืดครึ้ม พอมีพยากรณ์อากาศบอกว่า จะมีฝนตกนะ15 16 17มั้งได้ยินว่า จะมีฝนตก ช่วงนี้ก็ จะมีพวก พายุฤดูร้อนนะครับหน้านี้ บ้านแพงนี่ก็หนักเอาการเหมือนกันครับ ถ้าพายุมาจากภูลังกาแล้วก็น่าดูเท่าที่เคยสังเกตของทุกปีมา อันนี้ปลาปากคำแม่นบ่
เงี้ยไฟ
ปลาเงี้ยงไฟ อ้าวเราบ่ถือจักโตวันนี้ยังสนิท <laughs> ตอนกลางเว้นนี่ ปลามันบ่ค่อยใหญ่แม่นบ่หือกลางคืนสิใหญ่กว่าแม่นบ่สิได้ฮะหรือแล้วแต่ บ่อ๋อ บ่เกี่ยวกับเว้นกลางคืนซะเนาะ อ๋อ อาชีพประมง มาหลายปีเนาะ ใส่มองมานี่หาปลามานี่จักปีแล้วนี่
โอ้ตั้งแต่น้อย
จบป.4 ก็สิว่าเนาะตั้งแต่จบป.4 จบป.4มันก็บ่ต่ำกว่า50ปีแล้วซั่น หาปลามาอยู่น้ำโขง
โอ้ขึ้นนี่เนาะ
ฮะ
โอ้นี่ไง
ไม่บ่
โอ้ไม่อยู่ขึ้น
โอ้
ตามเลย
เอา หาปลามาไม่ต่ำกว่า50ปียิ่งกว่าคนทำงานราชการอีก แล้วก็หาไม่ใช่หาเฉพาะกลางวันเนี่ยหาทั้งกลางวันกลางคืน มันก็ประสบการณ์ ทักษะความชำนาญเนี่ยก็ไม่ต้องห่วง เมื่อนี้คนคือบ่ค่อยหลายบ่คือ อ๋อ สายๆเพิ่นมาเนาะ น้ำโขงนี่ยังสิลงอีกอยู่บ่คือ
ลง โอ้ยลงเมษาก็ต้องลงอีก
เมษาลงอีกเนาะ แต่ว่าบางที่ก็บ่แน่เมษากะ เกิดเขาปล่อยน้ำมากก็ขึ้นอีกมันบ่ ปลาอย่างนี้เหรอ ปลายาง ปลาน้ำโขงนี่ ต้องยกให้นะครับว่า เป็นปลานะน้ำจืดที่อร่อยที่สุด คิดว่านะปลาน้ำโขง ปลาน้ำจืดที่อร่อยที่สุด ไม่แพ้อาหารทะเลนะ เท่าที่เคยทานมาหลายๆอย่าง ปลาน้ำโขง ประกอบอาหารได้หลายอย่างกับข้าวกับแกล้มได้หมด ได้จักตอนแล้วเนี่ย
ตอน ด้วยตอนกลัว
ตอนกลัว ผ่านไปแล้ว ตอนกลัวก็ผ่านไปแล้ว1 ใน 4เพราะมี4ตอน ปลดก็ง่ายเนาะคนปลดเป็นเนี่ยคนปลดบ่เป็นละกุมอยู่หั่นแหละ เฮานั่งอยู่นี่คือมันอยู่ซื่อๆได้นี่ที่จริงมันไหลมาไกลจากหม่องเฮาพุทธกวนได้พุ่นน่ะ <laughs> เย็นครับอยู่กลางแม่น้ำโขง บ้านแพงนี่ถือว่า เป็นอำเภอที่ไกลที่สุดของจังหวัดนครพนม ก็ห่างจากนครพนมก็เป็น100 กิโลนะ ห่างจากบึงกาฬก็เกือบ100เหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็น อยู่กลางระหว่างนครพนมกับบึงกาฬเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้บ้านแพงกำลังดังนะครับ หันไปดูต้องภูลังกาหน่อย ภูลังกาไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่วันนี้มันครึ้มนะ เป็นสถานที่ตั้งของถ้ำนาคีและถ้ำนาคา ตอนนี้ถ้ำนาคีก็ขึ้นได้อยู่ครับถ้ำนาคี แต่ถ้ำนาคานี่ คิวไม่ว่างนะครับคิวเต็มนะครับเท่าที่ search ดูในแอป QQ นี่ เต็มถึงเดือน30 เมษายนเนี่ยไม่ต้องมานะครับเต็ม นาคานะครับถ้ำนาคา ขนาดเป็น หน้าแล้งหน้าร้อนนะครับ ถ้าหน้านน กันยาตุลาหน้าสวย ถ้ำนาคานะครับโอ้ยิ่งจะเต็ม มันต้องจองข้ามปีเลยปลาอย่างนี้เหรอ
ปลาปาก
ปลาปาก ปลาปากธรรมดา
ปากธรรมดา
ถ้ามันเหลืองๆแล้วปลาปากคำเนาะ
ปากคำ ปากคำปากนาปากหนวด
โอ้ ปลาน้ำโขงนี่
ปากรางน้ำ
หลายปากเนาะ
หลายปาก ปาก เพราะว่าปลาพวกนี้ มันหลายสาย มันโตเร็ว
อ๋อ
หลายสายพันธุ์
อ๋อหลายสายพันธุ์ แต่ว่าปลาน้ำของนี่ ส่วนมากสิเป็นปลาเก็ดหลายกว่าปลาหนังแม่นบ่
ปลาเก็ดหลายกว่า
อ๋อ อันนี้หนังครับ น่าจะเป็นปลากดตัวนี้ พวกปลานี่มัน เงี่ยงนะครับอันตรายต้องได้ตัดซะก่อน มอง4 เส้นนี่ ปลาโตใหญ่ๆเลยก็ติดอยู่บ่ อ๋อ
ได้อยู่ตัวละ7 โล 8 โล
อ๋อก็ติดคือกันเนาะ แต่ถ้าปลาน้อยเลยก็บ่ติดแล้วมันรอดเนาะปลาน้อยเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ใส่อัน 4 เซนครึ่งนี่ถือว่าตาใหญ่สุดของน้ำโขงแล้วบ่
โอ้ย 26 เซน
26 เซนก็มี
มี
โอ้
เขาไหลตอนน้ำขึ้นเต็มภูเต็มฝั่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีไผไหลแล้ว มันบ่ถืก
อันนั้นเอาแต่ปลาใหญ่ๆ อันนั้นเนาะ ปลาน้ำโขงนี่ เดือนใดกินแซ่บกว่าหมู่
พู้นแหละ เดือน 11
โอ้ ยามข้าวใหม่ปลามันเขาว่าน่ะเนาะ อ๋อ ข้าวใหม่ปลามัน โอ้ แสดงว่า ปลาเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ หน้าปลามันเนาะ ข้าวใหม่ปลามัน เดือน 11 ก็ประมาณเดือน 10 เดือนตุลา พฤศจิกานะ พฤศจิกานะ เฮ้ย เราไม่รู้ว่าปลาทะเลเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องข้าวใหม่ปลามันด้วยหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าปลาน้ำจืดเนี่ยเกี่ยว เกี่ยวแน่นอน ปลาทะเลไม่รู้ น่าจะเกี่ยวเหมือนกันเลยเว้ย แต่เราไม่รู้เนาะ เจ้าว่าบ่ ปลาทะเลก็ต้องเกี่ยวกันแหละเนาะ หน้าใดแซ่บ หน้าใดบ่แซ่บนี่ ไทใดเนี่ย ไทเฮาหรือไททางฝั่งนั้น นี่เนี่ย ใกล้ๆ นี่
ฝั่งนั้น
แต่ฝั่งนั้นเนาะ เขาก็หาปลาใกล้ๆ กันนะครับ ตาข่ายมองนี่ก็พันๆ ไป พันกันไปพันกันมาอยู่แถวนี้แหละ มีอยู่บ่มองมาเกี่ยวกัน <laughs> พันกันเลยเนี่ย มีบ่
มีแล้วกลางคืนบ่เห็นกัน
เออ ปลาหยังนี่ตัวนี้
เก้ง
ปลาเก้ง โอ้ ปลาเก้งตัวอยากไปแปะใหญ่ๆ เนาะ ปลาเก้ง ภาษากลางไม่รู้ปลาอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปลาเก้ง ปลากระจายอย่างนี้ก็ไม่รู้ชื่อ ภาษากลางเขาเรียกปลากระจายหรือเปล่า แต่ปลากด กดธรรมดา ถ้ากดใหญ่กับกดคัง แม่นบ่ ถ้ากดธรรมดากับกดคังกับคนละกดเด้เนาะ กดคัง ปลาคังบ้านเฮา แต่ภาษากลางเขาเอิ้นกดคัง เฮ้ย อะไรนี่ อีตุบ่นี่ โอ้ อีตุ เดี๋ยวนะ ผม ภาษากลางเขาเรียกปลาอะไรนะ เดี๋ยว คิดดูก่อน นี่ภาษากลางปลาอะไรเนาะ อันนี้เขาเรียกปลาอีตุ ตัวนี้ก็เป็นราคาอยู่ได้ตัวนี้ แม่นบ่ อันนี้กระจายตัวนี้ โอ้ มันติดแบบใดเหรอ โอ้ มันติดจากเงี่ยงของมัน จากอันนั้นเนาะ หัวซุกอยู่เลย บ่ได้เกาะเข้านะ ก็สิว่า ก็ยังติดน่ะนะ คือว่าแล้วปลามันถอยหลังบ่เป็นเด้ นี่จะไป <laughs> มันก็ติดเลย มีแต่หมุนไปเต็กนะครับ มีแต่เดินหน้า ปลาไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ ไม่มีถอย ไปหน้า ก็ติดแหละ บอก อันนี้ก็อีเก้งแล้วนี่ ผมก็พอรู้แล้วครับปลาอีเก้งเนี่ยพอจะจับได้ว่าตัวเป็นแบนๆใหญ่ๆเป็นแบนๆแต่ไม่อ้วนหรอก แบนๆบางๆใหญ่ๆแซ่บซ้ำปลากระจายอยู่บ่
บ่
บ่สู้
ใช่มันก่อน
<laughs> เอาอีกแล้วนี่ โจกแล้วนี่
ปลาบาน
ปลาบานเนาะเห็นไหมล่ะผมพูดผิดอีกแล้ว แต่ว่ามันคล้ายๆกับโจกเป็นบ่
ใช่กระโจกโจก โจกเขียว
เออมันหลังที่เขียวบ่
บ่ไอ้มันมีหลายโจกอันนี้เขาว่าโจกเขียว
อันนี้โจกเขียว โจกเขียวครับ ทางภาษาชาวบ้านเขาเรียกปลาหมักบาน อันนี้ก็จะเป็นปลา
ปลาดอกงิ้ว
ปลายังก็
ปลาดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว โอ้เคยได้ยินมาดิ แสดงว่าบ่ค่อยหลายปลาอันนี้ หรือว่าแล้วแต่มันเจอฝูงมัน ปลายอน ปลายอนหนู ปลายอนนี่ก็โอ้อร่อยดีเนาะ ปลาเนื้อดีครับ นี่ก็ย้อนนี่เนาะ
ปลายาง
เอาปลายาง ปลายางนี่ถูกกว่าปลายอนเลยเนาะ ถูกปลายางนี่ปลาราคาถูก เนื้อไม่ คุณภาพเนื้อไม่สู้ปลายอน เอ๊ะปลายอนภาษากลางเรียกปลาอะไรเนาะ ปลายอนทางนี้เอิ้นปลายอน โอ้ใกล้เข้ามาเลยนี่ใกล้ทางนี้เข้ามาเลยเด้ ใกล้ฝั่ง ถึงกลางคลองแล้วพวกนี้เลยเลย ติดฝั่งลาวแล้วครับ โอ้ฝั่งเราอยู่โน่นครับโอ้ไกลมากนะครับ ไกลมาก ได้จักตอนแล้วนี่ เบิดละอันสีเขียวๆน่ะน้ำเงินน่ะ กู้เสร็จแล้วครับเที่ยวนี้ ตาข่ายมอง4ตอนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็จะ กลับ เข้าฝั่งแล้วครับทีนี้ กลับเข้าฝั่งแล้ว <laughs> สนุกอากาศดีครับนะ อากาศดีเย็นสบาย ปลาก็ได้พอสมควรอยู่ ปลาก็ได้พอสมควรอยู่ครับปลา เดินทางเข้าฝั่งแล้วครับ เข้าฝั่งแล้ว ก็ห่างพอสมควรนะ จากจุด ท่าเรือ ท่าจอดเรือ ครับครับ ถึงฝั่งถึงท่าเรือแล้วครับ ท่าเรือแล้ว เสร็จแล้ววันนี้ ก็พอได้ครับ พอคุ้มอยู่ เที่ยวหนึ่ง ประมาณ 4 5 6 โล ต่อมองสี่ตอน ประมาณ 800 เมตร ก็พอสมควร ถึงฝั่งเข้าฝั่งแล้ว เรียบร้อย